ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาโละคลังการ์ดยูกิหรือบ้านๆเขาเรียกว่าขายการ์ดยูกินั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปขายอะไรมานานหรือไม่ได้ทำคลิปลง YouTube มานานนะครับสองสาเหตุหลักครับผมตอนที่ผมทำคลิปแรกๆตามเอาเสียว่าผมแล้วตอนนี้ก็คือผมขี้เกียจทำคลิปครับผมตบมือ หยอกๆครับเดี๋ยวผมกลับมาทำนั่นแหละนะครับเดี๋ยว รอว่างๆนะครับช่วงปิดเทอมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำลงให้เยอะๆเนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างมากนะครับผมนะเดี๋ยวดูก่อนผมอาจจะกลับมาทำเร็วๆนี้แหละนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมมาขายการ์ดแล้วกันนะครับถือว่าโละสต็อกนะครับผม นะครับพวกนี้จะเป็นการ์ดยูกิที่ผมจัด full แล้วนะครับก็คือซื้อมา3 deck แล้วเราผมก็จัดมาให้มันเล่นได้นะครับบางอันผมอาจจะซื้อมากกว่า3 deck เพราะเอาอะไรจาก deck อื่นมาผสมนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นสปีดลอยแล้วกันนะครับผม นะครับสปีดลอยก็จะมีการ์ดพวกแปลกๆด้วยนะครับก็จะเป็นพวกลิงก์อย่างเงี้ยครับพวกลิงก์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ในสปีดลอยก็จะไม่มีนะท่านผู้ชมผมก็ไปหาการ์ดมาเสริมให้มันแบบเล่นได้แบบลื่นขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะ ครับ ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นเมอร์เมลแล้วกันนะครับ เมอร์เมลก็จะเป็น extra deck ก็จะมีน้องกบนะครับหรือพวกไอ้นี่นั่นเองก็จะเป็น deck กบผสมเมอร์เมลนะครับก็จะเน้นทิ้งเน้น search แบบ search Xyz กบใบเทคอะไรอย่างนี้นะครับบาง deck เมอร์เมลมันจะไม่มีพวกกบนะครับอันนี้ผมไปซื้อจากมารินเซเลสแล้วมาเสริมต่างหากเนาะ ของพวกนี้ก็จะแบบมันก็จะมี deck ที่ไม่ได้เสริมนะครับก็แบบ deck ของตัวมันเองล้วนๆก็จะมีอยู่นะครับผมนะผมจะขายในราคา deck ละ60นะครับผมนะครับพวกนี้คือจัด full แล้วนะ deck ละ60นะท่านผู้ชมถ้าใครเหมานะครับผมจะให้500รวมส่งเลยนะครับก็คือ500บาทรวมส่งนะครับไม่คิดค่าส่งเพิ่มนะก็500รวมส่งไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยว ผมจะมีอีกอันนึงที่ขายเหมือนกันนะครับเป็นเกี่ยวกับอะไหล่นะครับอะไหล่หรือในนั้นก็ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี deck อยู่ด้วยนะแล้วผมจะ insert รูปให้ดูหรือขึ้นรูปไปตรงคลิปนะครับนะให้ท่านผู้ชมเห็นแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เห็นนะแต่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอะไหล่อะไรอย่างนี้นะครับมีประมาณ 5,000 กว่าใบนะเป็นของไทย 4D หมดเลยนะครับคุณภาพก็ดีๆเลยครับเพราะผมไม่ได้ใช้เลยนะเก็บไว้อย่างดีนะครับผมก็ขายในราคา550รวมส่งเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากได้จริงๆผมลดให้เหลือ500รวมส่งก็ได้นะครับแล้วพวกนี้ก็500รวมส่งเหมือนกันนะท่านผู้ชมไอ้พวกนี้ก็คือ deck ที่จัด full แล้วนะเนี่ยจัด full หมดแล้วนะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียด deck อะไรที่หลังก็สามารถทักมาที่เฟซผมได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมลิงก์เฟซนะก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับผม นะถ้าใครเหมาหมดเดี๋ยวผมจะมีของแถมให้นะครับนะเดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่าของแถมจะเป็นการ์ดยูกิหรือเป็นการ์ดอย่างอื่นนะครับหรือจะเป็นอะไรนะแต่น่าจะเป็นการ์ดยูกิแหละเนาะเพราะเราขายยูกิถ้าจะแถมโปเกมอนมันก็จะแปลกๆนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็มาประกาศขายของโละคลังทิ้งนั่นเองนะครับผมก็ขายในราคาถูกไปเลยที่จริงพวกนี้ผมซื้อมาแพงนะท่านผู้ชมแบบที่จริงรวมค่าส่งอะไรมันก็แพงอยู่แล้วนะครับนะอันนี้ผมมาขายถูกๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่เหมาหมดก็500รวมค่าส่งเลยนะครับถ้าซื้อพวกนี้มันมี10 deck ก็600ถือว่าผมลดให้100ไปเลยนะครับผมนะก็500รวมส่ง นะครับผม นี่พวกนี้นะครับผมถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเด็ดพวกนี้ก็ทักมาได้นะครับพร้อมกับอะไหล่550รวมส่งก็ตีง่ายๆ10ใบ1บาทนะครับนะเพราะมัน 5,000 กว่าใบเลยเนาะท่านผู้ชมใช่ไหมก็ตีง่าย10ใบ1บาทอะไรประมาณนี้ครับผม500รวมส่งเลยไม่ต้อง550ครับเลขแม่งสวยดีนะครับถ้าใครสั่งทั้งอะไหล่สั่งทั้งเด็ดหมดนะเดี๋ยวผมจะแถมของพวก ไอ้การ์ดพร้อม sleeve ไปแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะต้องดูก่อนนะครับเป็น sleeve พวกอนิเมะเนาะแต่ไม่รู้จะเป็นอนิเมะอะไรนะครับถ้ามีคนสั่งรวดเดียวหมดทั้งเซตเลยนะครับก็คือทั้งอะไหล่ทั้งไอ้นี่นะก็ รวมทั้งหมดก็1,000เนาะถ้ามีคนสั่งนะครับเดี๋ยวผมจะไอ้นั่นให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแถมเด็ดพร้อม sleeve อนิเมะให้นะครับ1เด็ดนะครับผม นะครับผมนะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็นั่นแหละครับมาบ่นขายของนั่นเองนะครับเจอกัน part หน้าครับ bye จ้าอย่างรวดเร็วเลยเฮ้ย